ภาคูนะครับครับหมู่ที่4 100 บาท อุทิศเจ้ากรรมนายเวรเช่นกันนะครับ สำหรับกับสิมิต่อนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านสุวรรณนะครับแล้วก็คุณนายอุบลนะครับชัยสมนะครับจากหมู่14นวลเสียวนะครับ100 บาทพร้อมอาหารข้าวหวานเพิ่นมาสมทบนะครับ คุณพ่อเกษมพัทยาตาจำนะครับพร้อมกับผู้ร่วมมือหนึ่งนะครับอุทิศเจ้ากรรมนายเวร100 บาท อุทิศให้คุณพ่อสมศรีพัทยา100 บาทนะครับ อุทิศให้พ่อตา นายสุดใจ50 บาทครับพ่อสุดใจเยาวขันธ์นะ50 บาทนะครับ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรอีก50 บาทนะครับ อุทิศแก่พ่อสิทธิพ่อสีดาแม่บุญดาพัฒน์40 บาทนะครับ อุทิศให้ผู้หงยาค่ำนะครับพัทยา40 บาทนะครับ คุณสริกาธรรมรานะครับหมู่เก่า100 บาทนะครับ อุทิศให้แม่เหรียญนะครับเสียงน้วยนะครับ คุณ พ่อมนเทียนสุทธิพัฒน์ครับและก็เจ้ากรรมนายเวรนะครับ คุณพ่อสมโพธิดาพัฒน์ครับจากหมู่ที่10นะครับ100 บาทนะครับ อุทิศแด่พ่อค่ำแม่ท่องดาพัฒน์และญาติทุกท่านนะครับ
อันคนจนข้นแค้นแสนจะคิด อาจแผลงฤทธิ์กายเพศเป็นเศรษฐี ลูกคนโง่อาจจะโผล่เป็นเมธี เหตุฉะนี้ มิควรลู่ดูหมิ่นตน ลูกคนจนข้นแค้นแสนจะคิด ลูกคนทุกข์เป็นคนรวยก็บ่อยากแน่นอนมันบอกหลวงพ่อ <laughs> ลูกคนจนข้นแค้นแสนจะคิด อาจแผลงฤทธิ์กลายเพศเป็นเศรษฐี ลูกคนโง่อาจโผล่เป็นเมธี พ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาลูกเต้าเป็นครูเป็นตำรวจทหารบ่อึดบ่อยากเนาะ ลูกคนโง่อาจโผล่เป็นเมธี เหตุฉะนี้มิควรลู่ดูหมิ่นตน เพราะฉะนั้นได้อัตภาพนี้มาเป็นมนุษย์แล้วนี่ประเสริฐแล้ว ดีกว่าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธเจ้าทำไมยกสัตว์เดรัจฉานมา เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานนี้เขาไม่มีอิสระในตน เห็นบ่งัวควาย เฮาเอามาเลี้ยง เฮาก็ผูกเข้าไว้ สิไปไสก็ไปไว้เด้ เสียกขาดนี่ถือแส้โลดควาย ถือค้อนพร้อม <laughs> อันนั้นเรียกว่ามันไม่เป็นอิสระในตน นะ ขังไว้ มันไม่เป็นอิสระ แต่ว่าตัวเรามนุษย์นี่จะไปไหนก็ได้ มีกฎหมายคุ้มครองอีกต่างหากนะ ถ้าใครมาทำไม่ให้เป็นอิสระนี่มีกฎหมายคุ้มครอง แต่ว่าสัตว์เขานี่ ไม่มีใครคุ้มครอง มีอยู่หรอกว่าหาซุมื้อนี่หมาคันฆ่าผู้นี้ผิดกฎหมายเลย <laughs> เขาเรียกร้องแทน คนนั่นแหละเรียกร้องแทนหมา ไม่ใช่หมามาเรียกร้องเลย มาเรียกร้องเอานะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายก็ มีความตั้งใจ ตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติมายกฐานะตน มาเอาบุญในวันนี้หรือวันอื่นๆก็มายกฐานะตน ยกฐานะด้วยการให้ทานยกฐานะด้วยการให้มารักษาศีลยกฐานะตนมาด้วยการเจริญสติปัญญา เกิดเป็นคนมาในชาตินี้ ดับไปก็อาจจะได้เป็นเทวดาก็ได้ หรือเรามีความทุกข์อยู่เราก็อาจจะมีความสุขก็ได้ ด้วยอะไรก็ด้วยการประพฤติปฏิบัติของตนแล้วอย่าลืมว่า สิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้สิ่งที่เราทำอยู่ในตอนนี้เดี๋ยวนี้ เป็นอริยทรัพย์ อริยทรัพย์เป็นอริยะอริ อริแปลว่าศัตรูอริราชศัตรูอริแปลว่าศัตรูยะแปลว่าห่างไกล อริยะอริยทรัพย์ แปลว่าทรัพย์อันห่างไกลจากศัตรู มันแปลยากตายมันแท้มันบ่ได้เป็นมหาเป็นศิละ <laughs> คิดทรัพย์ซ้ำนี่ก็บ่ออกโอ้ย
หมาเพิ่นใส่เถียน
มันขึ้นยากหลาย ทรัพย์อันห่างไกลศัตรู ทรัพย์อันห่างไกลศัตรู
ไปกินข้าวบ่
ก็เลยเป็นทรัพย์ที่เจริญอริยทรัพย์แปลว่าทรัพย์อันประเสริฐ
ส่งหมู่อั่นหมาอิหยังอะอ้วนอ้วนแหม
อริยะ ห่างไกลจากศัตรู
บ่ไปโรงเรียนบ่
คำว่าห่างไกลจากศัตรูคุณศีลคุณทานคุณงามความดีที่เราท่านได้ทำมันห่างไกล
แต่ว่าบ่รู้ว่าไปส่งฮอดไส ไปแต่โดนเติบ
เอ้า
จากศัตรูนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าหนึ่ง
โรงเรียน โรงเรียนสอบแล้วล่ะพวกนี้
ราชภัย
ไป
จักแหล้วเห็นไปส่ง
ผู้มีอำนาจจะมาเบียดมาเบียนเอาไปก็ไม่ได้
บ่เหลือโทรศัพท์
โจรภัยโจรมาลักไปก็บ่ได้ วาตภัยลมพัดหนีก็บ่ได้ อัคคีภัยไฟมาไหม้ไปก็บ่ได้ นี่เรียกว่าทรัพย์อันประเสริฐ แล้วก็มันจะเป็นเครื่องติดสอยห้อยตาม ติดตามไปทุกภพทุกชาติมีอายุอยู่ มีชีวิตอยู่คุณงามความดีอันนี้ก็จะเป็นเครื่องรักษา
มาหากิน
ละจากโลกนี้ไปแล้วปุญญานิปรโลกัสมิง พุ่นปรโลก ปรโลกัสมิง ละจากโลกนี้แล้วไปสู่ปรโลกปรโลกคือโลกเบื้องหน้า อะไรเป็นเครื่องติดไปปุญญานิ พระพุทธเจ้าสอนเราได้นี่ปุญญานิปรโลกัสมิง งัวควายหัวไห้หน้าสวนทรัพย์สินสลิงข้านที่มีอยู่แม้แต่ผู้ที่เป็น พ่อเป็นแม่เป็นภรรยาสามีเป็นลูกเป็นบริษัทข้าทาสบริวาร บ่มีแนวตามไปได้จักแนว มีเงินก็จะส่งถึงโรงพยาบาลมีลูกมีหลานเขาก็ไปส่งฮอดป่าช้าหลวงพ่อไหมแม่นบ่ไปส่งถึงเมรุ มีเงินส่งฮอดโรงพยาบาล บ่เกินนั่นนะมีลูกมีหลานเขาก็ไปส่งถึงเมรุเห็นบ่หลวงพ่อเฝ้าเกษาผมงอกบอกว่าตนเท่าขอห้ามเอาไปทิ้งไว้ป่าช้า แม่นบ่ เขาก็ร้องไห้แล้วกลับคืนมากระดูกเราเอ้ยเรี่ยรายตามดินแรงกามากิน เฮ็ดแต่นกเจ้า <laughs> เฮ็ดแต่นกเขาจับเจ้าเลี้ยงกัน ว่าไปอย่าง มีเงินส่งถึงโรงพยาบาลมีลูกมีหลานก็จะส่งถึงเมรุ เพราะฉะนั้นอริยทรัพย์ ทรัพย์อันประเสริฐที่เราท่านทั้งหลายได้ทำที่เราได้ประกอบในส่วนทานส่วนศีลและส่วนภาวนานี้ละจะเป็นเครื่องรักษา มีชีวิตอยู่ก็จะอาศัยคุณงามความดีอันนี้เป็นเครื่องรักษา รักษาให้พ้นจากโทษ รักษาให้พ้นจากภัย ละจากโลกนี้ไปแล้ว คุณงามความดีอันนี้ก็จะเป็นเครื่องตามไป ฉะนั้น มีชีวิตอยู่ ดีใจ แล้วก็ ขอให้ได้ใช้ชีวิตใช้อัตภาพนี้ให้คุ้มค่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปอัจเชวะโกจยามานังโกชัญญังมรณังสุเว วันคืนล่วงไปล่วงไปพวกเรากำลังจะทำอะไรอยู่ พระพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้าถาม ฉะนั้นในวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่มีความสำคัญ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พร้อมด้วยคณะสงฆ์พร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน ได้ประกาศ ได้ชักชวนได้เชิญชวน ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนมา ร่วมกันทำบุญ นี่บานไปสุดท้ายได้บานสิแพ้เงินได้บานไม่ออก <laughs> หลวงพ่อว่ายังไงหลวงพ่อโอ้ย เห็นเสาสากลากอยู่คืออ่อนใจเนาะว่าสั่นว่าเนาะ ไม่ต้องอ่อนใจหรอกครับหลวงพ่อ เมื่อแล้วมือนึงก็ต้องแล้วมือที่สองล่ะเนาะแม่นบ่ <laughs> เมื่อแล้วมือนึงก็ต้องแล้วมือที่สองเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน สร้างไว้นี่ไม่ใช่สมบัติของใคร ไม่ใช่สมบัติของหลวงพ่อ แต่ว่าเป็นสมบัติของพระศาสนา เป็นสมบัติของมนุษยชาติทั้งหลายเป็นของทุกคน เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ให้มามีส่วนร่วมในการสร้างด้วยกัน ผมปวารณาไว้จะถวาย1 ล้านหลวงพ่อหลังนี้ แต่ว่าบ่ทันถวายมื้อนี้เด้ <laughs> ผมจะถวาย1 ล้าน <laughs> มันบ่มีหลายแม่ก็สิถวายเท่านี้ตัวเนาะแม่นบ่ ก็จะถวาย1 ล้าน ไปหาเงินก่อน <laughs> จะถวาย1 ล้าน จะถวาย1 ล้านช่วยหลวงพ่อ เพราะว่าอยู่วัดป่านี่ก็ไปแล้ว6 ล้าน 6 ล้านนี่ปกติมันได้โบสถ์หลังหนึ่งคนนี้ อันนี้ฮะก็ได้บ่ทันได้ฮอดเสาเบิดเอา6 ล้านแล้วแม่ มึงอาตมาว่าตายซื่อๆ นะก็ ช่วยหลวงพ่อช่วยคณะสงฆ์ด้วยกันนะเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน ซอยกันเด้อ ซอยกัน นะแล้ววันสุดท้ายนี่เราจะออกจากปริวาสกรรม ก็ช่วยกันแล้วโอกาสต่อๆไปก็ช่วยกันเหมือนเดิม นะเพื่อให้การก่อสร้างให้ลุให้ล่วงไปได้ นะ ก็ เอาละเนาะขออนุโมทนา ในกุศลเจตนา ในคุณงามความดีในส่วนทานส่วนศีลส่วนภาวนา ที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจได้มาประพฤติปฏิบัติ ก็ขอให้คุณงามความดีอันนั้นได้ ตอบสนองย้อนตามให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบแต่ความสุขเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแก่ทุกท่านทุกคนทุกกาลและทุกเมื่อพระธรรมเทศนังปริโยสาเนพระธรรมเทศนาก็เห็นว่าสมควรแก่การแก่เวลาแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี
สา
้
ธุ